Tigger เจอไหมครับ เรียกสิเรียก ไม่ใช่ เรียกกระรอก
กระรอกครับ มาตามครับ มาเร็ว
Tigger เรียกสิ squirrel come on ไหนเรียกสินู่นนู่นนู่นเห็นแล้วนะเห็นน่าเห็นแล้วนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไปดูสิ ไป นี่ Tigger อยู่นี่ นู่นเห็นไหม หืม นี่ไง Tigger เห็นยัง เออเรียกมาเรียกมา บอกสิ come on come on เรียกสิเรียก เอาขนมปังมาให้เขาสิ Tigger เอาปังปังมา